รับประกันให้เลยนะครับว่ารถไม่ชนหนักไม่มีความไม่นำท่วมการันตีไมล์แท้นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีครับเบนซินเดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะครับประวัติดีประวัติสวยครับคันนี้คันนี้เลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน กิโลนะครับประวัติศูนย์ตรงไมล์แท้เช็คประวัติ service ได้นะ สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำจากงาน Pro Autocar นะครับจะมีรถสวยๆหนึ่งคันเข้ามาแนะนำครับวันนี้เป็น Benz CLA สองร้อย นะครับปีสองพันสิบแปดเป็นตัว facelift แล้วนะครับปี สองพันสิบแปดจุดสองพันสิบแปด ด้วยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโลนะครับฟังแค่นี้ก็น่าใช้แล้วใช่ไหมครับแถมราคาดีด้วยนะเพียงแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าเจ้าโฉมคันนี้นะครับ CLA สองร้อย นะครับจะเป็นยังไงบ้างออปชั่นต่างๆของตัว Benz CLA คันนี้จะมีอะไรบ้างวันนี้มาชมกันนะครับผม Benz CLA สองร้อย นะครับเป็นตัว facelift แล้ว facelift ดูจากอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็คือกระจังหน้านะครับสองคือชุดแต่ง part รอบคันสามคือไฟหน้านะครับนี่ครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ AMG นะครับแต่ไฟหน้าได้ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี แล้วนะครับไฟเลี้ยวต่างๆแล้วก็ไฟ Daytime Running Light เนี่ยอยู่ในโคมหมดนะโคมสวยโคมใสสภาพดีมากแล้วก็ body เป็นสีดำเดิมโรงงานนะไม่ชนหนักไม่มีความไม่นำท่วมการันตีไมล์แท้ให้ด้วยนะครับแม็กนัมการันตีให้หมดเลยนะครับผม มาดูล้อแม็กและสเปคยางกันนะคันนี้เป็นยางกู๊ดเยียนะครับสองสองห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปดนะครับยางข้างหน้าเป็นปีสองพันยี่สิบสองนะอ่ายางยังไม่เก่านะครับแล้วก็ดิสเบรกคู่หน้าครบจานเบรกสวยแล้วก็โช้คอัพเดิมหมดนะครับโช้คอัพดีครับช่วงล่างดีมากนะครับคันนี้ กระจกข้างนะครับจะมีเป็นสีเดียวตัวรถแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับสวยงามมากกระจกข้างต่างๆนะครับ สวยนะครับแล้วก็แผงข้างประตูหนังสีดำตัดด้วยหนังสีน้ำตาลหรือว่าหนังสีครีมนั่นเองนะครับผมนี่กระจกออโต้คู่หน้าครบเบาะไฟฟ้า memory seat สามจุดครบเลยนะครับ น็อตประตูหน้าไม่แกะไม่ถอดนะครับแล้วก็โครงสร้างนี่แกะให้ดูเลยแกะยากนิดนึงครับรถยุโรปแต่ว่าอยากให้ดู โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะเม็ดอาร์คตอกกลมชัดหมดนะครับทางด้านบนด้านข้างเสากลางเดิมทุกจุดจริงๆนะครับสภาพดีสภาพสวยนะครับเปิดมาต้องเก็บให้ดีนะครับแล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครบนะครับสภาพเบาะต่างๆสภาพดีครับแล้วก็นี่ครับเบาะหนังต่างๆสวยเลยนะครับ มันจะเป็นความสปอร์ตสปอร์ตหน่อยเบาะคู่หน้าจะเป็นแบบคล้ายๆเบาะรถซิ่งนะครับอ่านี่ฮะสวยงามแล้วก็ scuff plate Mercedes-Benz เรืองแสงนะครับ กลอนประตูไม่เคยแกะนะครับแล้วก็นี่ครับพวกตำน็อตต่างๆเดิมหมดครับบนล่าง สวยเลย ประตูหลังฝั่งซ้ายนี่ครับกระจกเหมือนกันหมดเลยนะครับสวยงามมาก แผงข้างประตูต่างๆนะครับชอบชอบอย่างหนึ่งครับชอบตรงทั้งกระจกด้วยก็ชอบตรงที่ว่าเบาะข้างหน้ามันเป็นเบาะสปอร์ตเนี่ย CLA มันตอบโจทย์เรื่องของการใช้งานแบบนี้มากกว่านะครับ นี่ดูโครงสร้างกันก่อนนะครับเม็ดอาร์คตอบกลมชัดเจนสวยนะครับนี่ฮะสวยงามมากเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับใครที่กำลังสนใจรถยุโรปราคาดีๆนะครับแล้วก็ปีใหม่ๆนะคันนี้ถือว่าเป็นปี สองพันสิบแปด ที่สภาพ โอเคเลยนะครับนี่ครับเบาะหนังต่างๆสวยงามมากแล้วก็ มีแอร์หลังในตัวนะครับฝ้าหลังคานะครับถือว่าสวยงามมากนะครับเดิมๆไม่ลงอักขระใดๆไม่มีเจิมลงมาเลยนะครับยางหลังฝั่งซ้ายนะครับยางจะเป็นสเปคสองสองห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปดนะครับยางหลังจะเป็นยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อครบนะครับช่วงล่างดีมากช่วงล่างเดิมเลยนะครับน้ำมันเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าขึ้นไปถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ ไฟท้ายนะครับนี่เปิดไฟต่างๆเนี่ยเห็นไหมแค่เปิดไฟนั่งหรือแค่เหยียบเบรกเนี่ยไฟจะขึ้นเต็มดวงเลยสวยงามมากนี่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี สวยจริงนะครับทั้งสองข้างสภาพเดียวกันหมดแล้วก็ปลายท่อคู่ด้วยนะครับ คันนี้มีกล้องข้างหลังนะแต่ว่าไม่มีเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็นี่ครับดูตามท่อด้านล่างกับตามช่วงล่างนะครับแชสซีสวยนะครับแล้วก็รถใช้ในกรุงเทพนะไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมแล้วก็รถไม่ลุยน้ำเค็มแล้วก็รถไม่เคยจมน้ำนะครับ ด้านท้ายนะครับ เนี่ยท้ายดูง่ายมากนะครับ ซีลต่างๆนะครับ สองฝั่งสภาพเดียวกันนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์กันรอยสองฝั่งอยู่ครบหมดนะครับใครบอกรถชนมานะครับสามารถขอใบตรวจสภาพได้นะครับผมมีใบตรวจสภาพแล้วเรียบร้อยนะฮะขอได้นะครับคันนี้ได้ห้าดาวเต็มเลยนะก็สวยนะครับที่วางของนะครับถึงแม้ว่ารถจะเป็นตระกูล CLA แต่ว่าที่วางของก็ไม่น้อยนะนี่วางของได้หลายอย่างอยู่นะครับ มีความสปอร์ตในตัวแถมยังได้แบบรถที่มันขับสนุกขับมันด้วยถึงแม้ว่าจะเครื่อง หนึ่งพันหกร้อยซีซีนะครับเป็นเบนซินแต่ว่าขับมันแน่นอนเพราะว่าคันเร่งมันเบามากแล้วก็เกียร์ไฟฟ้าด้วยนะครับผม รถสวยนะครับคันนี้ด้านท้ายต่างๆดีไซน์ CLA สองร้อยนะครับจะประมาณนี้นะครับออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับไม่หวือหวานะครับแต่ว่าเน้นสมรรถนะกับดีไซน์ที่สวยงามนะครับ ยางหลังฝั่งขวานะครับยางปีสองพันยี่สิบสองนะโอเคครับสเปคเดียวกันหมดนะครับล้อแม็กก็จะเก็บงานมาแล้วนะก็จะมีรอยนิดหน่อยนะครับผมดูโครงสร้างประตูหลังฝั่งขวากันนะครับสวยงามมากเม็ดอาร์คตอบกลมชัดหมดนะครับรถสวยเนี่ยเราถึงแนะนำนะครับสวยงามมากนะครับกระจกต่างๆเนาะคือไมล์หกหมื่นกิโลอ่ะไมล์แท้แน่นอนครับเช็คประวัติศูนย์ได้แล้วก็ตามกระจกรอบคันอ่ะถ้าสังเกตดีๆนะจะเห็นไหมสติกเกอร์มอกอยู่ครบทุกกระจกเลยนะครับรถใช้น้อยอ่ะกระจกมันชอบมีสติกเกอร์มอกแปะอยู่นะครับ ก็นี่ครับ สติกเกอร์ คิว อาร์ code สติกเกอร์เพจตัวถัง ดับเบิลยู ดี ดี หนึ่งหนึ่งเจ็ด คือชื่อโฉมเขานะครับ ก็นี่ครับเนี่ยเพิ่งเติมลมยางมา เช็คประวัติศูนย์ตรงนะคันนี้ไมล์หกหมื่นกิโลแท้ด้วยนะครับนี่เสากลางคานบนนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครบนะครับเบาะไฟฟ้า memory seat สามจุด จุดแตกต่างอย่างชัดเจนก็คือคันนี้เป็น push start แล้วแต่เป็นตัวก่อน facelift เนี่ยจะเป็นกุญแจไขอยู่นะครับแล้วก็ได้เกียร์ไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพดีสภาพสวยครับแล้วก็รถพร้อมใช้งานนะไมล์หกหมื่นกิโลเองไมล์น้อยนะครับเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องนะว่าคันนี้ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างไปชมกัน มาดูฝากระโปรงกันฝากระโปรงจะเป็นแบบ ไม้ค้ำนะครับ นี่ เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับเนี่ยฟอนต์ต่างๆ marking เดิมอยู่ครบหมดนะครับรถสวยไม่สวยเนี่ยมาดูโครงสร้างก่อนนะครับนี่ น็อตเดิมหมดบนล่างนะครับแล้วก็แก้ม แก้มเดิมเบ้าโช้คเดิมนะครับ marking อยู่ครบหมดนะครับคานหน้าเดิม แบตเตอรี่ ทุกอย่างของเดิมอยู่ครบหมดนะครับ ฝาเครื่องก็เดิมๆหมดเลยนะครับ สองฝั่งสภาพเดียวกันนะนี่สติกเกอร์ปึ๊บ เห็นไหมจะมี marking อยู่นะครับ ฝากระโปรงแก้มสวยใครบอกไม่สวยครับคันนี้ผมรับประกันให้เลยนะครับว่ารถไม่ชนหนักไม่มีความไม่นำท่วมการันตีไมล์แท้นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อยซีซีครับเบนซินเดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะครับประวัติดีประวัติสวยครับคันนี้ เจ้าของเก่ารักษารถดีนะครับแล้วก็ service ถึงนะครับประหยัดน้ำมันได้ดีไซน์โฉบเฉี่ยวแล้วก็ได้รถปีสองพันสิบแปดด้วย สิบแปดจุดสิบแปด เออถือว่ายังใหม่อยู่นะครับรถเจ็ดปีเองนะครับคันนี้ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะราคาดีมากๆเลยครับคันนี้เดี๋ยวเราชมนะครับว่าออปชั่นของตัว CLA คันนี้ออปชั่นด้านในจะมีอะไรบ้างครับไปชมกันคันนี้เลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน กิโลนะครับประวัติศูนย์ตรงไมล์แท้เช็คประวัติ service ได้นะสตาร์ทก็เหยียบเบรกกดปุ่มอืมเครื่องเดียวติดนะครับแล้วก็พวงมาลัยเบามากไฟหน้าจอไม่มีอะไรแจ้งเตือนเลยนะครับ นี่ทุกอย่างโอเคหมดนะครับแล้วก็ใส่เกียร์ต่างๆนิ่งมากนะครับกล้องถอยหลังต่างๆโอเคหมดเลยนะครับขับสนุกขับมันนะครับใครที่เคยขับจะรู้ว่า CLA มันจะมีความสปอร์ตหน่อยต้องบอกว่า CLA เนี่ยรถมันอาจจะไม่ได้นุ่มเหมือนกับรถซีดานทั่วไปนะแต่ว่าจะมีความหนึบมันจะเกาะถนนมากกว่ารุ่นอื่นๆในบรรดา C Class ด้วยกันนะครับผมอันนี้ผมลองมาเพราะว่าดีไซน์ของเขาออกมาทำเพื่อออกแนวสปอร์ตนิดนึงนะครับมันจะไม่ได้แบบว่า comfort จ๋าเลยหรือว่านุ่มมากๆนะครับอันนี้จะมีความแบบ ดิบๆหน่อยหรือว่าเป็นสไตล์ของรถสปอร์ตนิดนึงนะครับการวางระยะของพวงมาลัยก็เนี่ยแค่ดูเบาะก็รู้ว่าเบาะมันทำสปอร์ตมากนะครับโอเคเลยเนี่ยก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับเนี่ยผมลองแล้วจอตัวใหญ่จอใหม่แล้วเพราะว่าเป็นตัว facelift แล้วนะครับผมคอนโซลสวยนะครับชิ้นงานต่างๆสภาพดีประวัติดีเลยครับคันนี้ ไมล์น้อยไมล์แค่หกหมื่นแปดพันเองปีหนึ่งไม่ถึงหมื่นนะครับปีหนึ่งประมาณ เก้าพัน กว่านะครับถือว่าน้อยนะครับความร้อนปกตินะครับ สภาพดีแล้วก็เนี่ยฝ้าหลังคาไม่ลงอักขระใดๆเลยครับสวยงามมาก อืมโอเค ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะ CLA สองร้อย ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาเท่าไหร่ ไปชมหน้ารถกันนะครับไปสภาพสวยราคาก็ดีนะครับ กับเจ้า Benz CLA สองร้อย คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะ ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจซื้อนะครับจากไฟแนนซ์ดอกเบี้ยเริ่มต้นสองบาทกว่าคันเองนะครับ สนใจเงื่อนไขไหนก็ทักข้อความมาคุยกันนะครับผม ราคานี้สภาพดีๆแบบนี้กับไมล์เพียงแค่ หกหมื่นแปดพันกิโลประวัติศูนย์ตรงแล้วก็ไมล์แท้แน่นอนนะครับ จะไฟแนนซ์ได้ซื้อเงินสดได้นะสนใจเงื่อนไขไหนก็ทักข้อความมาคุยกันนะครับผมฝากช่องทางการติดต่อนะครับทาง Facebook YouTube TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แบงค์นะผมจะลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Find you when you were so broken.